สบายดีจุเจ้ามาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือนาสาวครู ที่มาเบิ่งเขามันก็แก่อยู่แต่มันยังหลายอยู่ อืม หลุมนั่นนะเฮ้ย พาพี่น้องปองไปเลาะเบิ่งเขา เลาะเบิ่งเขาอยู่หน้าก่อน อ๋อจ้ะ อืมน้ำงามๆอยู่แล้ว อ่า นี่ แต่ว่ามันก็ไคกว่าปีกายนี่อยู่ได้กว่า มันเสมอเนาะ มันบ่งามปานใด แต่ไร่นี่ติ ไร่นี่ของทุกๆปี แต่ว่าไคกว่าปีกายนี่อยู่ไร่นี่ เอ้ยบอกคือจะเอาเฮ็ดตัดน่ะนี่ค่ะเฮ็ดเป็นสองไร่นี่คือจะเอาบ่ตัด เอ้ามันน้ำมันบ่ถึงซั่น เบิ่งหน้าเรา อืม สุดท้ายพี่น้องเราก็มาฮอดเถียงนาน้อย อา เอาบ่หน่อไม้มาแกง น้ำเต็มตะพังห้วยพี่น้องเอ้ย อืมเบิ่งผักปลูกผักตบ หม้องเก่าหม้องเดิมหม้องที่สาวครูมาเอาปลา ถ้าไผจื่อได้ก็สิเห็นอยู่อืม มีแนวกินพี่น้องมีแนวกิน หมากม่วงหมากม่วง เบิ่งพี่น้อง ยามแล้งเด้นี่ อืม ภาพบรรยากาศ <laughs> ตอนนี้เกือบเที่ยง เบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งนา นาเอื้อยสาวครูที่หลานเฮ็ด เบิ่ง <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง ฮอยนกกิน เบิ่ง เสียงนกหนูปูปีก คนปั่นข้าวก็มีอยู่ทาง ให้น้องชายไปเลาะเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งนานาหลาน ครัววินเทจพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ข้ามไปหากันได้อยู่ ปกติตันน้ำในนี่ แหละอันสูบน้ำใส่แต่ว่าปีนี้ปกติน้ำมันบกได้ได้ซ้ำ แต่ปีนี้น้ำหลายแห้งปีนี้ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้แม่น ข้างๆหน้าสาวกูอันนี้ไป มันเถื่องพี่น้อง เต็ม พี่น้อง อันนี้หน้าสาวกู พาพี่น้องป่องไปเลาะเบิ่งเบิ่งเขาอยู่หน้ากัน มันยังบ่เกี่ปานใด ก็เลยว่าอาทิตย์หน้าว่าสิเกี่ยว แต่ให้นี่นะแก่แห้งแล้ว พอดีเกี่ยวได้ส่ำนี้ เบิ่ง อัน บ้านพี่น้องนะเอิ้นคือกันอยู่บ่อันนี้ ทั้งๆที่ว่าตอนที่จะเฮ็ดนา ทางจนบ่ยังหยัง ถ้าไผจื่อได้หั้นสิเห็นอยู่ดอกคลิปสาวกู ทางคะนา พี่น้อง มีคนแนะนำว่าให้สาวกูปลูกหมากตาลว่ะ สาวกูหันทางถิ่มมันนี่ฮะ แต่มันก็ยังงามอยู่มันก็ยังใหญ่คือเก่า ยังงามบ่งามจนล้ม สิได้เกี่ยวหลายเติบอยู่นำจ้างรถกะ เบิ่งพี่น้อง เชิญมายามทุ่งนาแซงบ้านน้อง ชีวิตของลูกสาวนาบ่มีหยัง ก็สิประมาณนี้แหละ นี่ แก่แห้งแล้ว สองไห้ สองไห้ไห้นี่ก็แก่แห้งแล้วไห้นี่ อันนี้อันนี้ว่าเขาว่าเส้นทางมีแต่หลุมนะ ความภูมิใจ ของการเห็นหน้าพี่น้องเอ้ย อืม แถวนี้งามแห้งพี่น้อง งามมะลิ บ่งามลินลิน ว้าว <laughs> <laughs> ดงน้ำพี่น้อง มันกระดอกกระเดียแท้ อ๋อ อืมให้ยังบ่แก่ ให้ให้ที่จะได้หรอวะ ว้าวทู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  อืม ดีใจได้พี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดนามามันก็ โอ้ ถ้าได้มันได้หาผลผลิตก็ดีใจเนาะ ปีกายนี่ให้ ให้นี่บ่งามปานใดได้ปีกายนี่ ได้อยู่ประมาณซาว ซาวถุงนี่แหละ แล้วว่าแต่ว่าปีนี้ฮะ <laughs> ม่วนแหละ สิได้เข้าก็ม่วนได้พี่น้องเอ้ย ดีต่อใจ อืม ฮะ เขาบอกมือวัดข้านบ่ ว้า อันนี้หน้าเพิ่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากขอบใจหลายๆลาไปก่อนเด้อ